เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ถ้าโค้ชขอใช้คำว่าเชื่อในความรู้ได้ไหม
ได้
เชื่อในความรู้ที่ครูบาอาจารย์หรือว่าหนังสืออะไรเนี่ยที่เราได้ไปอ่านเจอหรือไปเรียนมาสองเชื่อในตัว
ตัวเอง
เองสามเชื่อใน
ปาฏิหาริย์
ข้อสามเนี่ยกว่าที่เราจะเชื่อในปาฏิหาริย์ได้มันก็จะยากนิดนึง เพราะบางคนคิดว่าไม่มีจริง ไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่มีจริงอ่ะมันไม่ผิดหรอกเมื่อเหมือนอัลเบิร์ตบอกใช่ไหมอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าชีวิตของมนุษย์อ่ะมีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง เขาก็ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีปาฏิหาริย์ก็มีความสุข อีกกลุ่มหนึ่งปาฏิหาริย์ไม่มีแต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกอยู่กลุ่มไหนก็มีความสุขได้เหมือนกัน แต่โค้ชเป็นคนชอบแบบมีอะไรแบบปาฏิหาริย์นะ
ปาฏิหาริย์
ดูเหมือนมีอะไรมาแบบมาคอยช่วยใช่ไหมตลอด แล้วมีอะไรอีกครับ ทำด้วยใจเบาสบายใจเป็นสุข
ใจเป็นสุข
ทำอย่างมีวินัย
ใน
สม่ำเสมอใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมาเองใช่ไหม อันนี้คือเขาเรียนมา